สวัสดีครับ สวัสดีนะ ตอนนี้ก็พาลูกค้ามาที่ศูนย์นิสสันนะครับ ลูกค้า รถรถเป็นยังไงบ้างครับผมที่ใช้ไปหลังจากรับรถไปหนึ่งเดือนเนาะ
ครับ
มีไฟโชว์เนาะ
ไฟโชว์เครื่องสะดุด
ไฟโชว์เครื่องสะดุดเนาะ
ครับ
อ่าครับผมแล้วก็พาลูกค้ามาตรวจเช็คที่ศูนย์นิสสันโดยตรงเลยนะฮะ มาตรฐานเลยนะครับผมนะฮะมีใบเสร็จด้วยนะครับนะฮะมีค่าใช้จ่ายอะไรด้วยเราออกให้หมดเลยนะครับ ที่ศูนย์นิสสันนะครับผมก็แผ่นไส้กรองนะฮะเนาะกรองโซล่าแล้วก็กรองอากาศนะครับก็ทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับผม รถคันนี้ก็มีระยะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโลนะครับผม ได้ทำการ เปลี่ยนให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม ฝาก ลูกค้าทางบ้านนะครับที่อยากจะได้รถนะมาที่ไหนนะครับพ่อ
นี่เนาะ
เป็นไหน บี เอ Car Service
ดีครับใช่ครับ
ครับผมการบริการเป็นยังไงบ้างพ่อ
โอเคประทับใจครับประทับใจครับ
ประทับใจนะ การบริการโอเคเนาะ
โอเคครับ เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเลยนะ มาที่ร้านเราฮะบริการด้วยใจนะครับผมพาลูกค้ามาถึงที่ศูนย์นิสสันนะฮะนี่ครับ นะฮะศูนย์นิสสันนะครับผม นะมาจริงๆนะฮะ นี่ก็ครบระยะการเปลี่ยน อะไหล่นะครับผมก็ทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้านะ ประทับใจไหมครับผม
ครับครับประทับใจมากครับ
ประทับใจมากเนาะโอเคครับผมอ๋อยังไงก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับ ครับ